สวัสดีครับไบเบิ้ลครับผมวิชภาสเมธกุลเล่น <laughs> ได้บทเป็นเวกัสครับผม
สวัสดีครับบิวจักรพันธ์พุทธาครับรับบทเป็นพีทครับ
ครับเป็นไงอ่ะอยากให้บอกความรู้สึก performance วันนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างใครเป็นคนคิด performance
ผมรู้สึก
อืม
กดดันมากๆเลยครับผมอ่าเรามีเวลาเตรียมตัวสำหรับโชว์นี้น้อยมากของผมมีแค่สองวันบิวก็น่าจะมีแค่สองวันเหมือนกันครับผมแล้วเพราะว่ามันมีคิวอย่างอื่นที่แทรกเข้ามาที่เราต้องซ้อมเราต้องทำอีกหลายอย่างครับผม
สองวัน ใช่ สำหรับ World Tour
สำหรับ World Tour แล้วอันนี้เป็นการแสดงเต้นครั้งแรกที่ขึ้นเวทีของอ่าแบบครั้งแรกในชีวิตของผมเลยครับ
อืม
ก็เลยอยากให้มันออกมาให้ดี
ไม่งั้นไม่นับตอนวันเด็กใช่ปะ
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
<laughs>
ใช่ครับผมก็ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นที่กำลังจะได้มีโชว์บนเวทีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือ
อืม
Impact Arena ครับผม
จริงแล้วสำหรับบิวสำหรับวันนี้บิวรู้สึกตอนแรกตื่นเต้นแต่พอหลังจากเต้นเสร็จคือแบบรู้สึกโล่งแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออการซ้อมของเราเนี่ยถ้าเราเต็มที่กับมันจริงๆอ่ะผลที่ออกมาคือเราจะไม่เสียใจเลย
แล้ว <laughs> อืม
สุดท้ายแล้วเราเราได้ทำสิ่งที่เราชอบจริงๆเงี้ยมันจะรู้สึกว่าแบบ I can't do this อ่า
อันนี้ถามได้ไหมคะค่ะ performance ของแต่ละคนเนี่ยมีการช่วยกันไหมอะไรอย่างนี้แบบแนะนำของแต่ละกันไหม
อ๋อปกติก็จะมีนะครับผมแต่ว่าคราวนี้เพราะว่าเราเป็นโชว์เดี่ยวของทั้งสองคนแล้วเรามี
อ๋อ อืม
choreographer หรือว่าครูสอนเต้น
ใช่ครูสอนเต้น
ที่คนละคนแล้วก็คิวก็ไม่ไม่ใช่
คิวไม่ไม่ตรงกัน
ไม่ไม่ตรงกันคือเราตัวใครตัวมัน <laughs> จริงๆคราวนี้ครับผม
จริงแต่ แต่บิวก็แอบแอบถามพวกพี่ตลอดว่าแบบไบเบิลเต้นเพลงอะไรแล้วก็แบบแอบดูคลิปดูคลิปที่ซ้อมเต้นที่ที่ที่เรียนที่ไอ้นั่นอ่ะ
<laughs> อ่าที่สตูดิโอที่สตูใช่ป่ะอืม
<laughs> ดูนิดเดียวแล้วก็แบบเออหวังหวังหวังว่าเขาจะทำออกมาได้ดีแล้วก็ทำออกมาได้ดีจริงๆครับจริงๆ it's it's good นะ
Thank you yeah
อ่าแล้วคือด้วยความวันนี้ประกาศ World Tour แล้วมีอะไรค่ะเขาเรียกว่า World Tour เนี่ยจะมีโชว์ของแต่ละคนไหมหรือจะมีโชว์คู่กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือตอนนี้ก็เริ่มเขาเรียกว่าเออเริ่มฝึกซ้อมเริ่มเริ่มเรียนดีกว่า
อือฮึอือฮึ
ต้องต้องเริ่มจากเออ basic พื้นฐานเลยแล้วก็แบบเออทุกคนเหมือนแบบมาเริ่มศูนย์พร้อมกันหมดเลยครับแล้วก็อ่ะถามว่าจะมีโชว์เดี่ยวหรือโชว์คู่ไหมอันนี้ก็ยังยังตอบไม่ได้เนาะ
อืม แต่ว่าก็มันมีอะไรที่น่าติดตามแน่นอน
จริงเพราะว่าหลายๆคนจับตารอดูอยู่ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะเป็นโชว์อะไร
<laughs> เออใช่ ครับผมแต่แค่บอกว่าตารางของพวกเราทุกคนเลยนับแน่นมากอ่าในการเตรียมตัวสำหรับโชว์อันนี้ครับผม
จริงปกติคือนอนนอนดึกนะครับทุกวันนี้คือหัวถึงหมอนก็คือหลับเลย
<laughs> ไม่ใช่วันนี้แต่วันนี้นอนไม่หลับ
<laughs> เพราะว่า <laughs> เออวันนี้นอนไม่หลับ
<laughs> ตื่นเต้นมาก
<laughs> ตื่นเต้น
แล้วเห็นว่ามีโชว์ต่างประเทศอยากรู้ว่าแต่ละประเทศอะโชว์แตกต่างกันไหมอะไรเงี้ย
ตอบไม่ได้จริงๆครับผม
เออสำหรับผมที่ ประสบการณ์ที่ดู <laughs> ดูคอนเสิร์ตมาค่อนค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เออคือ
อืม
ถามว่าโชว์เหมือนเดิมไหมอาจจะ ไม่ทุกโชว์อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีเปลี่ยนกันบ้างเพื่อ เดี๋ยวเกิดความจำเจอะเนาะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นการฝึกฝึกซ้อมของพวกเราก็ยิ่งเข้มข้นมากขึ้นครับ
ใช่
เห็นว่าเมื่อไม่นานเมื่อวันเกิดของบาบิวเอออยาก
อืม
อืม
ถามว่าแบบไบเบิลน่ะได้ซื้ออะไรเป็นของขวัญหรือเปล่าหรือแบบมีอวยพรกันแบบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อยากรู้ว่า
อ๋อก็มีเล็กๆน้อยๆผมแต่ว่า it's uh private
อืม
it's a private
แล้วบาบิวรู้สึกยังไงวะที่ไบเบิลมา Happy Birthday
อ๋อ คือเรารู้สึกว่าวันเกิดมันก็วันวันธรรมดาวันหนึ่งอะครับก็คือแบบ เออมันคล้ายวันเกิดเราจริงๆอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ เออคือไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่พิเศษก็ได้เป็นวันธรรมดาก็ได้ครับคือ ก็คือ ให้กำลังใจกันและกันมอบมอบมอบความสุขให้กันทุกวันจะดีกว่าอะไรเงี้ยอืม
อันถามสุดท้ายแล้วกันจบจาก World Tour จะมีซีซั่นสองไหมคะซีรีส์นี้
โอ้ซีซั่นสอง
จบซีซั่นหนึ่งเรื่อง KinnPorsche ยังไม่จบบริบูรณ์แค่แค่พูดแค่นั้นนะ
ใช่สำหรับ เวกัสพีท มันเพิ่งเริ่มครับ เอางี้ดีกว่าเวกัสพีทมันเพิ่งเริ่ม
แค่พูดว่า it's not over
จริง
แค่นั้น
เพราะว่าหลายๆคนอดทนรอมาค่อนข้างนานเนาะถ้าเจอแค่นั้นก็มันไม่เต็มอิ่มหรอก
โอเคครับนั้นฝากผลงานแล้วก็ World Tour แล้วก็คอนเสิร์ตที่จะเริ่มนี้
โอเคครับผม
โอเค
ฝากติดตามไว้กับพีท
โอเคก็ฝากติดตามเวกัสพีทด้วยนะครับรับรองสนุกแน่นอน สะใจทุกคนแน่นอนแล้วก็ <laughs> หลายคนที่อดทนรอนะครับขอบคุณที่อดทนรอนะครับแล้วก็อีกไม่นานทุกคนจะได้รับชมแบบ เต็มๆเลย รับรองว่า จัดหนักจัดเต็มครับ
Mm. And uh, I want to thank you all for um, supporting Vegas Pete. Um, I hope you will look forward to us in the next episodes. And uh, we are excited to let you know about the world tour. I'm pretty sure the countries will be announced soon. We'll see you there.
แล้วก็ World Tour ของพวกเรานะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าพวกเราจะเต็มที่ให้ แบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวเลย
ทุ่มเททั้งเหงื่อทั้ง
เสียเลือดเสียเนื้อ
<laughs>
เอาให้หมด
นะคะ
ครับผม
ขอบคุณครับ